คลิปครับคลิปนี้นะครับก็ จะมา ลองวาดรูปด้วย อืม สีไม้ครับซึ่งเป็นสีที่ไม่ถนัดเอาซะเลยนะครับ ก็เคยใช้ตอนเด็กๆนะครับแล้วก็ตั้งแต่จำความได้ก็คือ ไม่เคยมีภาพสีไม้ที่วาดออกมาได้ดีเลยนะครับ เพราะว่า รู้สึกสีไม้เป็นสีที่ระบายยากแต่ช่วงนี้นะครับจะเห็น งานสีไม้ เนียบเนียบละเอียดละเอียดเนี่ยบ่อยมากเลยนะครับใน ช่วงปีสองปีหลังมาเนี่ยรู้สึกว่ามีคนนิยมทำมากเลยนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะครับมาวาดแบบเนียบๆเก็บรายละเอียดครับเรามาขอลองทำดูนะครับ มาครับ มาครับ มาตกแต่งเพิ่มเติมกันอีกนิดนะครับ เอ่อ เอาจริงๆนะครับ ไม่เคยระบายสีไม้แบบ แบบเน้นๆตั้งใจแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆนะครับ สมุดระบายสีเนี่ย เละทุกเล่มเลยครับ ที่เป็น เป็นการ์ตูนต่างๆ มีภาพนี้แหละครับที่ตั้งใจนะครับ ก็คือภาพอะโวคาโดนะครับ แล้วก็เท เทน้ำผึ้งลงไปนะครับ ไปเจอภาพต้นแบบนะครับจาก คุณพี่ท่านหนึ่งครับ โพสต์ใน โพสต์ใน Facebook ครับ ก็เลยชอบครับ อืม ส่วนตัวกินไม่เป็นนะครับ แต่ลูกชอบกิน เออ อ่ะ มา เนี่ยครับ สิ่งสำคัญนะครับ ของการใช้สีไม้นะครับ หัวดินสอถ้าจะแหละ ถ้าแหลมนะครับ มันจะสุดยอดมากครับ อ่า ต้องเหลาให้แบบแหลมๆนะครับ มันจะเส้นสีมันจะละเอียดนะครับ อืม มันจะสุดยอดจริงๆเลย อีกอันนึงครับคือ ถ้าจะเอาแบบเก็บกิ๊กรายละเอียดเหมือนเดะนะครับ การร่างภาพนี้ต้องแม่นยำนะครับ เนี่ยจานอะไรเนี่ย พยายามให้เบี้ยวหรือน้อยที่สุดครับ เพราะถ้าดูดีๆนะครับ จานผมยังเบี้ยวเลยครับเนี่ย ส่วนรายละเอียดเงาอะไรเนี่ยต้องเนียบๆ การสังเกตนี่สำคัญมากครับ การสังเกตถ้าใครที่จะมาแนวนี้นะครับ เพราะว่า มีหลายคนเลยครับที่ตอนนี้ หลงไหลในสีไม้ครับ ตอนแรกนึกว่าสีไม้จะเป็นสีแบบเด็กๆนะครับ ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่ไปไปมาๆ ตอนนี้ครับฮิตมากครับ ฮิตมากคนนิยมเอามาวาดภาพแบบ เก็บกิ๊กแบบ super realistic อย่างนี้เยอะเลยนะครับ แต่เอาจริงๆ ผมก็ไม่ค่อยถนัด งานละเอียดละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็เอาพอแค่นี้แล้วกันครับ ถ้าให้เวลามันมากขึ้นนะครับ ก็จะสามารถเก็บรายละเอียดได้มากขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ก็เท่านี้นะครับสำหรับ Avocado แล้วก็ อะไร น้ำผึ้งครับ โอเคครับ สวัสดีครับ